สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจของปุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีรถสวยๆดีๆมานำเสนอนะคะ เป็นรถ Fortuner นะคะ ไมล์อยู่แค่หลักหมื่นนะคะ สองหมื่น สามหมื่น เองนะคะ หลายคันเลยเป็นสิบคันเลยนะคะ จอดอยู่ทางด้านหลังตรงนี้เป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ยังมี Chr นะคะ เนี่ยค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์อยู่แค่ สองหมื่น สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เกือบสิบคันเลยนะคะ หลายคันเลยจอดอยู่ทางด้านนี้นะคะ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมรถนะคะ นอกจาก Chr แล้วก็ Fortuner นะคะ นี่ เอาผาดนะคะ เรามีรถเอาผาดนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ สองล้านกว่านะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ จอดอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่แค่ สามหมื่น ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ล็อตนี้นะคะ เป็นรถสวยๆ ไมล์น้อยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมรถ รายคันกันเลยนะคะ ว่ารถเนี่ยสวยยังไงนะคะ แล้วทำไมเนี่ยไมล์น้อยขนาดนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ตั้งหน้าร้านสนใจคันไหนนะคะ สามารถมาต่อรองราคาปุ้ยได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ พนักงานเตรียมกลับบ้านหมดแล้ว ปุ้ยก็เตรียมกลับบ้านฝนตกนะคะ ก็เลยหาเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถค่ะ Chr สีขาวปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ จอดอยู่หลายคันเลยนะคะ ให้ลูกค้าที่สนใจนะคะมาเลือก คันที่ชอบนะคะ ทะเบียนที่ใช่นะคะ หน้าร้านไปได้เลยนะคะ หลายคันเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนต้นๆนะคะ หน้าร้านนะคะ สนใจนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถมาพบปะพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะ จะเป็นส่วนลดหรือว่าจะเป็นของแถม แถมประกันภัยแล้วก็ การรับประกันหลังการขายนะคะ สามารถเจรจาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ หลายคันเลยค่ะ ไมล์ตั้งแต่ สามหมื่น กว่านะคะ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะคะ หลักหมื่นนะคะ มาก่อนก็จะได้เลือกคันที่ไมล์น้อยๆไปนะคะ ในส่วนของ Chr นะคะ หลากหลายคันเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทเราเองนะคะ ที่หมดสัญญากลับมานะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อปุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ และมาใหม่อีก สิบ กว่าคันนะคะ เข้ามานะคะ Fortuner เครื่อง สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้นะคะ ล็อตนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สองหมื่น สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะคะ สิบ กว่าคันนะคะ มีให้เลือกมากมาย หลากหลายสีสันนะคะ ตอนนี้ก็มีแค่ มาจอดเป็นตัวอย่างให้ชมนะคะ ในบางส่วนนะคะ มีให้เลือกอีกหลายคันหลายหลากสีนะคะ ผ่านมาเลยเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ล็อตนี้น่าสนใจค่ะ หารถสวยๆ ไมล์น้อยๆใช้นะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทเราเองนะคะ สนใจเข้ามาเลือกชมนะคะ ติดต่อปุ้ยได้เลยนะคะ Fortuner สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รถสวยๆ ประวัติดีๆ นะคะ มีที่นี่แล้วนะคะ นานๆมีทีนะคะ ราคาตั้งหน้าร้านอยู่ที่ หนึ่ง ล้านต้นๆ สนใจสามารถ ต่อรองราคาได้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักทายมาพูดคุยกันได้นะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ นี่ก็เป็นรถฮอตมาไว ไปไวตลอดกาลของบริษัทเรานะคะ เอาผาดนะคะ รอบนี้นะคะ ไมล์น้อยค่ะ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หาอยู่นะคะ มีให้เลือกนะคะ ทั้งสีขาว และก็สีดำนะคะ ฝนตก อ่า มืดอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะคะ ไมล์น้อยค่ะ รถประวัติดีนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากของบริษัทเราเองนะคะ ใครสนใจหาอยู่นะคะ เอาผาดสวยๆ งามๆ รถหมดสัญญาเช่านะคะ สามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เป็นราคารวมแวตแล้วนะคะ สนใจก็ทักทายติดต่อมาที่ปุ้ยได้เลยนะคะ มาดูรถชมรถได้ด้วยตัวเองนะคะ ทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ติดต่อปุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ ล็อตนี้นะคะ ไมล์น้อย รถสวยไม่ผิดหวังค่ะ ราคาสนใจคันไหน ทักทายเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ปุ้ยยินดีให้บริการค่ะ